สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง นิทานก่อนนอนกับธรรมะสอนใจ ที่นี่เราจะพาท่านผ่อนคลายก่อนพักผ่อน ด้วยเรื่องเล่าธรรมะโบราณ ถ่ายทอดเป็นนิทานเสียงอันอ่อนโยน เพื่อให้หัวใจได้สงบ และให้ปัญญาค่อยๆเปิดออกดุจดอกบัวในยามค่ำคืน วันนี้ขอเชิญทุกท่านวางความกังวลชั่วคราว นั่งสบาย หายใจลึกๆ และเปิดใจรับฟังเรื่องราวที่จะพาเราเดินทางย้อนไปในยุคแห่งบุญบารมีอันไพศาล ขอเชิญพบกับพระเวสสันดรชาดกตอนที่ 1 ขอให้การรับฟังครั้งนี้ ให้ความสงบ ความอ่อนโยน และข้อคิดอันลึกซึ้งแก่หัวใจของทุกท่าน เราจะเริ่มเล่าเรื่องกันเดี๋ยวนี้ ณ ดินแดนอันงดงามของเมืองสีพี เมืองที่รุ่งเรืองด้วยศิลปะ วัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมโบราณ ผู้คนต่างอยู่เย็นเป็นสุข ภายใต้พระบารมีของพระเวสสันดร กษัตริย์ผู้เมตตาอารีที่สุดที่พวกเขาเคยมี พระเวสสันดรทรงเป็นผู้รักการให้ทานตั้งแต่วัยเยาว์ ผู้คนต่างกล่าวขานว่าพระองค์ให้ไม่เลือก ให้แม้สิ่งสุดท้ายที่มีอยู่ ด้วยพระทัยที่เห็นทุกชีวิตเป็นเสมอกัน แต่กงล้อของเหตุและผลย่อมหมุนไปตามธรรม ความเมตตาที่ประชุมด้วยปัญญาอาจเป็นบุญ แต่ความเมตตาที่ผู้คนมองไม่เข้าใจ อาจกลายเป็นบททดสอบที่หนักที่สุดในชีวิตกษัตริย์ ในปีแห่งภัยแล้งอันหนักหน่วง บ้านเมืองใกล้เคียงประสบความทุกข์ยาก ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล น้ำแห้งขอด พืชผลเหี่ยวเฉา ผู้คนล้มป่วยและสิ้นหวัง คณะราชทูตจากเมืองนั้นเดินทางมาพร้อมความทุกข์ในแววตา เพื่อขอช้างปัจจัยนาเคน ช้างขาววิเศษแห่งเมืองสีพี ช้างที่สามารถบันดาลฝนให้กลับมา เมื่อได้ฟัง พระเวสสันดรทรงนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง มิใช่ด้วยความลังเล แต่ด้วยความเมตตาที่กำลังทบทวนความทุกข์ของเหล่าผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระองค์เลยแม้แต่น้อย แล้วพระองค์ก็ตรัสอย่างสงบ จงนำช้างไปเถิด หากมันจะช่วยชีวิตผู้คนได้ ข่าวการสละช้างวิเศษแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว แม้การให้ครั้งนี้จะช่วยคนทั้งแคว้น แต่กลับทำให้ผู้คนในเมืองสีพีเกิดความหวาดกลัว เสียงซุบซิบเริ่มดังตามถนนหนทาง บางคนกล่าวว่า พระองค์ทำเกินพอดี บางคนกล่าวว่า เมืองอาจเสื่อมเพราะขาดช้างคู่บ้านคู่เมือง บางคนหวาดกลัวภัยจากศัตรูที่อาจยกทัพเมื่อเห็นว่าเมืองอ่อนแอ เสียงกระซิบก่อตัวเป็นความหวาดหวั่น ความหวาดหวั่นกลายเป็นความไม่พอใจ และท้ายที่สุด กลายเป็นเสียงเรียกร้องของประชาชนทั้งเมือง จนราชสภาต้องพิจารณา เย็นวันนั้น ฟ้าสางสวย แต่บรรยากาศในเมืองกลับหนักอึ้ง อำมาตย์ผู้จงรักภักดี พากันเข้ามากราบทูลพระเวสสันดร ด้วยสีหน้าหนักใจว่า ประชาชนทั้งเมืองขอให้ขับพระองค์ออกจากเมืองชั่วคราว พระนางมัทรีถึงกับน้ำตาคลอ พระชาลีและพระกัณหายังเล็กนัก ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้คนที่เคยเทิดทูนพระบิดา จึงเปลี่ยนไปเช่นนี้ แต่พระเวสสันดรกลับสงบนิ่งดังผืนน้ำในยามค่ำ พระองค์ไม่ทรงโกรธ ไม่ตำหนิ ไม่เสียใจ มีเพียงเมตตาอันใหญ่หลวงที่ยังคงเปล่งประกายในพระเนตร แล้วพระองค์ก็ตรัสเพียงประโยคเดียว ประโยคที่งดงามที่สุด และเจ็บปวดที่สุดในเวลาเดียวกัน ถ้าเราไปแล้ว ประชาชนจะอยู่ด้วยความสบายใจ เราก็จะไป คืนสุดท้ายก่อนออกจากเมือง พระองค์เดินชมเมืองที่รักเป็นครั้งสุดท้าย เสียงหัวเราะของผู้คนยังดังอยู่ แสงตะเกียงยังสว่างในเรือนริมทาง ผืนน้ำในคูเมืองสะท้อนภาพสิ่งที่พระองค์รักและปกป้องมาตลอดชีวิต และในเช้าวันรุ่งขึ้น เสียงกลองพิธีดังกังวาน ประชาชนจำนวนมากมายยืนมอง บางคนร้องไห้ บางคนก้มหน้าด้วยความละอาย บางคนยังโกรธแต่ไม่กล้าพูดอะไรอีก พระเวสสันดร พระนางมัทรีและลูกทั้งสอง ก้าวเดินออกจากประตูเมืองด้วยความสง่างาม แสงอรุณจับต้องพระวรกายของพระองค์ ราวกับประกาศว่า ผู้ที่เดินออกไป ไม่ใช่คนผิด แต่คือผู้มีเมตตาที่ถูกเข้าใจผิดต่างหาก
นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง จุดเริ่มต้นของบททดสอบ และจุดเริ่มต้นของตำนานอันยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่งในโลกแห่งชาดก ก่อนจบตอนแรก เรามีข้อคิดดีๆสำหรับทุกท่านนำไปใช้ในชีวิต ความดีแท้ไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับทันที ผู้ที่มั่นคงในเจตนาบริสุทธิ์ย่อมไม่หวั่นไหว แม้ถูกเข้าใจผิดทั้งแผ่นดิน หากเรื่องเล่านี้ทำให้หัวใจของท่านสงบลงได้แม้เพียงเล็กน้อย ขอขอบคุณที่ร่วมฟังจนจบครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่องนิทานก่อนนอนกับธรรมะสอนใจของเรา เพื่อรับฟังตอนต่อไป คือตอนที่ 2 การเดินทางสู่ป่าหิมพานต์ที่จะพาท่านเดินทางลึกเข้าไปในเส้นทางแห่งทานบารมีของพระเวสสันดร สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ สวัสดีครับ